โอ้โห พี่ยูจินอุ้มน้อง
ถึงก็มันออกให้น้องไงอะไรติดของน้อง
ก็คือวันเกิดเนี่ย
เออ ก็คือเพลง
อืม
Happy Birthday ดังขึ้นมา
หนักไหมครับหนักไหม น้องไม่หนักเหรอ
น้องตัวเล็ก
อ๋อน้องตัวเล็ก
ตัวเล็ก
น้องตัวใหญ่
อยู่ที่ตัวใหญ่
ใหญ่
ไม่ต้องจับสองมือลูก กอดน้อง
อืม
ถ่ายก็เอาเนี้ย
เอาออกนะมันอึดอัดนะ
เน็กอีเดี๋ยวเอาเนี้ยออกกันเดี๋ยวเอามือเข้าไป
เอามือจับน้องเอามือมาจับน้อง
อันนี้
กอดน้องไว้
คิว เจ็บไม่จริง
ก็เลยบอกว่าทำไมไม่ให้หมามีไม่ให้อยู่ยูนอนกับหมามี
ก็ยังจับมันใหญ่ๆเลย
ป๊าป๊ามาดูอะไรนี่ป๊าป๊า
เยี่ยมค่ะเสิร์ฟ
เชิญค่ะ
คุณแม่จะให้เสิร์ฟด้านไหนคะ
ตรงนี้ได้เลยค่ะ ของว่างเหรอคะ
ของว่างค่ะ
ของคุณแม่ทานได้
ของคุณแม่ค่ะ ของคุณแม่ค่ะ
ทำไมอะลูก
น้องจับน้อง
นี่จับน้องเอ้า
แม่อยากน้อง
จับน้อง
น้องขา น้องกินเด็กน้องกินเยอะ น้องกินน้องกิน
มีคนช่วยเลี้ยงแล้วค่ะนี่ดู พี่ปกติถ้าเราเข้าห้องผ่าตัดมันจะเงียบใช่ไหมแต่นี่ก็คือ Happy Birthday to you
ตลอดเลยเหรอ
เขาเป็นการต้อนรับไง
ตอนที่น้องออกมา
อ๋อ
เหมือนต้อนรับ
ก่อนหน้านั้นจะเป็นเพลงเหมือนเพลงเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรเงี้ย
อ่า
ผ่อนคลาย
เดี๋ยวก็เกินไปมิมี่
แล้วเมื่อวานอ่ะยูจินเข้าไปในห้องด้วยใช่ไหมคะตอนน้องออกมา ยูจินก็รอใช่ไหมคะแล้วน้องก็ร้องยังไง วินาทีแรกที่ได้ยินเสียงลูกร้องกับยิวคือแบบ ออกมาแล้วเหรอ9 นาทีอ่ะหมอเอาน้องออกภายใน9 นาทีอ่ะ
เข้าไปในห้องกันนะ
มามีค่ะที่เมื่อวานคุณย่า
คือเซ็ตมันแล้วการอาเทียน
มีค่ะมามี
หมอออกมาเร็ว
ที่ว่าคุณย่าน้องมาแล้วเหรอเดี๋ยวบอกว่ายังไม่มา
อ๋อ
น้องมาแล้วเหรอน้องมาจากไหน
คุณย่าพูดผิด
น้องมาจากไหนคะ
น้องไปเช็ดตัวอยู่
อ๋อน้องไปเช็ดตัว
อ๋อน้องไปเช็ดตัว รู้ไหมนะ
จูบเราจูบเรา
ว่ามันรักนี่ น้องอยู่รู้ รอตั้งนานมันนับวันรอจากในพุงตั้งนาน จูบทุกวันในห้องน้ำอ่ะจูบพุงหนูทุกวันว่าเมื่อไหร่น้องจะออกมานี่พอออกมาจูบไอ้แล้วไปเลย
แม่ค่ะ
กะ
อยู่ไปจิบน้องที่ข้างนอกข้างใน
แต่ยูต้องกอดน้องแน่นๆไว้เดี๋ยวแม่ไปเอาของว่างไป
ก็จ่ายมาแล้วก็หยุดก็หยุดก็หยุด
รู้จักน้องจริง
กินไหมคะพี่นก
ไม่เอาเอาเลยเอาโต๊ะแม่วางนี่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะดูแล้วกินไปก่อน
เอาไหม
อืม
โอ้สวัสดีค่ะยินดีด้วยนะคะยูจินน่ารักมาก ขอยูจินน่ารักมากเลยค่ะ ขอยูจินอุ้มใครคะ
น้องค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
อยู่ว่าจะมี
พี่หนูขอตัวจากพี่อ่านคอมเมนต์หน่อยได้ไหม ถ้าน้องตื่นบอกแม่นะ
จะหาน้องตัวจริงเย้
ยูจินละมุนกับน้องมาก เกาะยูจินอุ้มตัวเองหรือเปล่า ว่าหน้าเหมือนยูจินเลย
อันนี้ก็อุ้มอยู่สิ
เออ
นี่ก็อุ้มอยู่เจ๊ย
เขี้ยวชัดไม่หรอจริง
เอาแม่จับเหรอ
เจ๋งจังจังอ้าว
ไม่ไงต่ำได้เลยอ่ะ คอไม่ได้เอียงค่ะ
เจน ดูเกรงนะนิ้วโมเมนต์โป้งชี้หมดแล้ว
โป้งชี้
โป้งชี้
น้องชื่อจาย่าค่ะ
ไม่โป้ง
เท้า นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย
พี่บอกว่าระวังผมยูจินโดนหน้าน้องเดี๋ยวแม่เก็บให้
ไม่รู้เก็บเอง
เดี๋ยวแม่ไม่น้องต้องกอดน้องไว้ กอดดีๆนะคะ
แม่ขา
นี่มียามัดผมอยู่นู่นด้วยพี่เพื่อน
ขอยามัดผมหน่อย
อืม แก้มนิ่มไหม แก้มน้องนิ่มหรือเปล่า
ในห้องน้ำน่าจะมีอยู่นะ
เอามาไว้แล้วไม่ตัด
จุ๋ม
ถ้าน้องอยากอุ้มน้องอ่ะน้องต้องมัดผมนะลูก
เด็บ
เพราะว่าไม่งั้นอ่ะน้องจะเจ็บแล้วผมจะเข้าตา
ได้ไหม
เขียว
ฮัลโหล ถึงแล้ว อย่างมาเลยมานี่กินล็อกกัน
เฉยอ่ะ
เย้
หนังโบกันไป
เออมาเร็วๆโอเค
ปิว หิน หอย
เจนทำจุกไปเลย
เมย่า
เออ
เพียง
อยู่ไหนแล้ว
เขีย
อยู่ไปกินข้าวกับแฟน
เขีย จิ้ม อันไหนเขีย
ไหนเจเจดูกระจกสิ
เฮ้ยนี่น่ารัก
อันไหนนะ
เอาอะไรด้านหลังยูจิน
ถ้าน้องหลับ
โอ้ยระวังระวัง
โอ้โอ้มามีขอโทษค่ะ ถ้าน้องหลับอ่ะยูต้องกอดน้องให้นิ่งที่สุดเข้าใจไหม
อ่ะ
เจนเอาอันนี้ด้านหลังยูจินหน่อยนะแอนไปข้างหลัง
อันนี้กว่า
แล้วมันเป็นเยอะมันว่าง
ปวดคอไหมอะ
เอากอดน้องไว้
อืม ระวังคอนะ
เอามือออกไป
คอเอียงเอียงอยู่โอเค
เอายกมือไว้ข้างล่าง
โอเคคร
กอดน้อัง
บ น่ารัก
ได้จ้ะ
ป้ามดถ่ายรูปให้ ป้ามดถ่ายรูปให้ป้ามดรูปนึง มาเร็วเจน
มาเลย ขอบคุณค่ะป้ามอน
ยูยูขายูยูขามองป้า
ไม่ดีกว่า
อ่ะหนึ่งยูยูขามองป้าหนึ่งสองสวยมาก
เจอยัง
โอ้ย
โอ้
เจน
เฮ้ย
เดี๋ยวไปใส่ให้ยูจินเลย
เอ้ยขอบคุณค่ะไม่เป็นไร
ถ่ายคลิปไหม
ไม่เป็นไรครับ โอ๊ะได้นะ
ถ่ายปะ
เก็บไป ขอบคุณครับ
จริงๆแม่ถ่ายรูปให้
นี่ค่ะ
เฮ้ยพี่นกเอาโทรศัพท์ ขอบคุณค่ะ
นี่
อืม
น่ารักนี่มีใส่ให้ ถ่าย
ทำจ้ะ
เกะเกะตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ นั่นแหละ
ข้างคอ ค่ะ
มาก็มาใส่ให้ ปึ๊บ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวนะ เอาอยู่นิ่งๆก่อน
เจเจเลี้ยงน้อง
ยังไงอยู่
ยังน้องอยู่ นี่เก็บกล่องไว้ที่มามีนะ
โทรศัพท์ป๊าป๊าอยู่ไหน
เก็บกล่องไว้ที่มามีนะครับ
เดี๋ยวพี่เอิญมันตัดเลย
รักน้องไม่ไหวแล้วค่ะ
เป็นค่ะ
ไหวครับลูก
หน้าตาน้องก็เป็นแบบนี้
อืมน่ารักค่ะโอ้โห
น้องหน้าตาเหมือนน้องคาโรนั่นแหละ
ใช่ ละมุนนี่อยู่จริงนะ
อืม คิวด็อกครับแต่ว่า
แม่คะ น้อง
ขวาหรือบัญชีจ้ะ
ทำอย่างนี้ลูก
น้องขี้แกะ น้องขี้แกะ คุณคะที่ว่ากินน้องน้องชุดได้
ทำยังไงอ่า ที่แม่สอนทำยังไง ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้องก็หลับเอง เก่งมาก
พี่นกก่อนขึ้นมาที่ใต้มีฝนไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ทำไมตอนนี้ฝนเยอะจังเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่บ้านมอสพายุเข้าเสาไฟฟ้าล้มหมดเลย
นครเหรอ
ใช่ครับ
หาดใหญ่ก็ดูยังไม่นี่นะ
แม่ไม่ต้องเลี้ยงแล้วค่ะยูจินช่วยเลี้ยงแล้ว
ไปลงทำบัญชี
ยูจินน่ารักยูจินเก่งเห็นไหม
แม่คะตอนนั้นน้องอยู่ในท้องแม่
ใช่ตอนนั้นน้องอยู่ในท้องตอนนี้น้องออกมาแล้ว
อยู่ๆก็จุกข้างนอก
เอาอีกไหมเอาผู้ชายอีกไหม พอแล้วนะ
ไม่ค่ะอยู่ๆก็จุกข้างนอกจุกข้างใน
อ๋อจุบข้างนอกใช่อยู่ก็จุบในพุงใช่ไหมคะ
ก็หัวก็ ยังทำยังไม่ออกมาอยู่
อ๋อ
ตอนนี้ก็น้องออกมาเย้
ออกมาเย้
ที่ลืมวันนี้ยังมี ที่หั่นด้วย
<laughs> ตัวเองดู ยูจินเมื่อกี้น้องร้องไห้แล้วก็กล่อมจนน้องหลับเลยคนดู30,000นี่เข้ามาเลย แล้วไปยืนเกาไข้ ดูยูจินกล่อมน้องยังไงน่ะ เออ
<laughs> น่ารักจังเลย
ป๊าป๊า
อืม อืม
นะ
อ่ะ ไม่ดีไม่ได้เหรอ
ไม่ปี จะได้หาบ้านแบบนี้
อืม
กล่อมน้องยังไงคะ
อือหือ
อืม
ถ้าน้องร้องต้องทำแบบนี้นะ
เออ
ไม่ใช่ให้แบบนี้
ต้องทำยังไง เก่งมากเลย
ป๊าป๊าเรียนกา
รายการ
ป๊าป๊าดูหน้าสิ
อ้าว อ้าวเด็กขโมย
ยังถ่ายรูปยูจินกับน้องลงเลยน่ารักจังเลย
แม่คะกดตรงนี้นะ
กะ
ลูบหัวลูบหัวน้องก็ได้นะ
ไม่บอกแล้วทำแบบนี้พอ
อันนี้ก็อาปล่อยเลย
อืม
ชอบจับแก้มน้อง อืม นิ่มๆเหรอไม่ชอบจับเหรออืม อ่ะนิ่มๆเหรอ
ทำเบาๆลูกเดี๋ยวน้องตกใจ
ป๊าป๊า
โอ้เอามาแช่สวยจัง
ไอ้น้องการรับไปรู้เรื่อง
ตามใจบีจำปืน สบาย เบาๆนะเป็นเบบี
อย่าไปทำอย่างนั้นแม่จ๋าไม่ทำอย่างนั้น
อันนี้ก็อันนี้ออกสี
เอาไหมเอาไหม
เอาแบบนี้สี
มันเติบไงลูกมันเติบ
ไอ้ป๊าป๊าอย่าทำแบบนี้สิ ป๊าป๊า
กล้าลาประจุ
อีกทีนะ
ที่ป้าป้าจุ๊บอยู่ยุรำคาญอยู่จุ๊บน้องเยอะจะตาย
แล้วคือนั่งหน้าเหมือนกันอยู่
ดูจูบแล้วนะ
เออว่าจุ๊บทั้งวันนี่
จุ๊บกันน้องหัวเปียกหมดแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้หวีผมแล้วผมสวยขึ้นเยอะเลย
อืม
นี่นี่
นี่ไง
สวยมาก
ใช่ไหมพี่ว่าเปล่า
ทำไมน้องไม่ร้อนเลยอ่ะเราร้อนเลยเหรอ
พี่เนาะ หน้ามันพี่เนาะนั่นผมเหรอ ใจอะ
นี่มันมีก้านอยู่
ดูนั่นจมูกปาก
ก้าน
ทรงคิ้วทรงอะไรอ่ะ
แต่หน้านี้คือหน้ายูจินตอนคลอดนะ
ช่วยพี่น้องได้ไหมช่วยให้มันอยู่จินได้ไหม ยูขา
เดี๋ยวโตมาคอยดูหน้าเหมือนพี่นก
ยูขา ยูขา
ยูดูน้องด้วยถ้าจะอุ้มน้องอ่ะ
หันมาหันมาหน่อยเร็ว
เอามือนี่จับตรงนี้ไว้มันได้ไม่ตกแต่เบาๆ
กอดน้องไว้เร็ว
นี่ก็ทำแบบนี้
นี่เดี๋ยวต้องไม่ต้องเข้าแล้ว
จุ๊บน้อง
ไม่แบบ
ไม่เนื้ออยู่
จุ๊บน้อง
น้องใคร
นี่ดูจุ๊
เมื่อกี้บอกคนในไลฟ์ว่ายูก็จุ๊บน้องอยู่ข้างนอกทุกวันวันนี้น้องก็ออกมาแล้ว
แวะแบบนี้เลย
ตอนน้องอยู่ในท้องอยู่ก็จุบทุกวันเลย
รู้ไหมเมื่อวานเขาได้ยาอะไรที่เขาเป็นอย่างนั้นอะ ยาแพนิค
อืม
ยาแก้ปวด ยาอะไรไม่รู้ยาแก้คันยา
แล้วมันเบลอเหรอ
โอ้หมดเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเลยกว่า
หลงลอยพี่วัน
โอ้ดุด ต้นมาวันนี้ว่ามันเฟรชสดชื่นขึ้นแต่ว่าโอ้ย
นี่ดูจมูกคือจมูกยูจินเลย
ว่าใช่เลย
ข้างอะไรก็มาในมูกอะไร
แล้วรูปยูจินตอนคลอดหน้านี้จำได้ไหม
เดี๋ยวดู ตุ่มใต้ตาน้องนะครับ
ไฟโฟใช่ไหมชื่อดี
ไม่ทาตาให้เลย
ทาเองค่ะแต่งหน้าค่ะ
ก็แต่งหน้าเองค่ะสวย แต่ถ้ายูจะ
โย ไฟ
จุบน้องถ้ายูจะจุบน้องเบบียูต้องห้ามแต่งหน้าเยอะนะคะเพราะเดี๋ยวโดนหน้าน้องนะ
หนึ่งก็เขียนใต้ตาก็ไม่ออก
อ๋อ หน้ามานี่น่ารักเห็นไหม
เอาจริงๆอ่ะเจนเอ้ยจาย่าตั้งแต่คลอดมายังไม่มีใครจุ๊บเลยมันอยู่จริงคนเดียว
ไม่แกยังไม่จุบเตี๋ยนี้
เออไม่มีใครกล้าไอ้นี่เลยมียูจินนั่นแหละ
จุบเลยจุบเลย
รอยรอบได้ นี่ทำนา ทำอะไรคะอย่างนั้น
เหนื่อยหรือยังคะแม่อุ้มไหม
คนที่สามเดือนหน้าครับ
อยู่ในปุงบอกว่าไม่ ปุงปองอยู่เลยนี่
คนที่สามเป็นผู้ชาย
ให้แม่ช่วยอุ้มไหมเหนื่อยหรือยังคะ ไม่เหนื่อย
ซิกมาบอยเหรอ ซิกมาบอย
นุกาลักปุงปีโอมตามใจโอมตาไหน
ทำซิกมาบอย
แต่ว่าบล็อกหลังรอบนี้หนูได้เอฟเฟกต์อย่างหนึ่งที่รอบที่แล้วหนูไม่ได้ คัน
คัน
แฝดชายไม่เอา
แต่ดีกว่าอย่างอื่น
แฝดชายเนี่ยผมไม่อยากได้ต่อเลย
จริงจริง วะ
ตอนแรก
จริง
หมายถึงว่า
ชายสักคนพอ
บ้าหา วะ จริงจริง
แฝดชายอะผมกลัวว่าแบบว่า เล่นกับเขาได้ไม่เต็มที่อะ
พี่เมื่อเช้ายูจินแปรงฟันยังคะ
เพราะพลังมันเยอะเด็กชาย
แปรงค่ะ อาบน้ำแปรงฟันกินข้าวเรียบร้อยสองมื้อแล้ว นอนแล้วด้วย
โอ้ ชูไปแล้ว
กินนมหนึ่งขวด
นอนแหละแต่ไปโฆษณานั่นจนนี้ตักไปซื้อเลย
เออห้องแต่ยังเมื่ออายุตายาใช่ไหม
อะไรคืนกัน
อืม
อืม
ป๊าป๊าหา
ตักไปเตือนแหละป้าป้าขา
น้อง ไม่ยัก
น้องน่ารัก
น้องน่ารัก
ป๊าป๊าหา
นี่ตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้
ป๊าป๊า
กันเหรอ
คัน
ป๊าจุน้อง
ไม่บ้านมีหมวกเดี๋ยวน้องคัน
อืม
ป้าต้องโกนหนวดก่อน
ป๊าป๊าหาก็จิ้มสิ
ไม่ได้หมวกไม่จิ้มคนเดียว
ป๊าป๊าก็จิ้มนะ
จุมีจุมี
จุ๊ยจุ๊ย
เมื่อคืนก็ไม่มีใครช่วยแบบป้าอุ้มน้องเลยน้องร้องไม่หยุด
จุมีจุมี โอ้ยคนดูจะ 30,000
ก็ช่วยอุ้มหน่อย่
ใช
ยูอุ้มยังไงยูหลับ ยูหลับยูร้องไห้ด้วยยูก็กินแงน ร้องไห้หรือเปล่าบ้างเลย
อันนี้ชั้นสูงสุดเลยนะ
เออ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 
ใช่สูงสุด
เออ บ้าบออยู่นั่นแหละ มันเท่เหรอ ใครบอก ใครบอกว่ามันเท่
คืออย่าท้านะฉันขายของจริงนะ
ขายเลย มันเป็นการเยียวยาจิตใจ
ขึ้นมาค่ะตะกร้าขึ้นมาค่ะ
ขันวัน บี บี
มันขายได้อยู่มันคัดใจจังอย่าง
เอาเบอร์รับงานมาหน่อย ขายน้ำหอมอย่างเดียวลดเทไปเลยพันบ้านพอคนดู27,000
เมื่อคืนเขาก็ขายไปแล้ว
แต่ตัวเองไม่ได้ผ้าตัดมาไง
นั่นทะเลว่ามันไม่เหลือมันก็ขายอะไรไป ทะเลเหลืองขายเลย
ทุกคนเนี่ยพี่ลดราคาน้ำหอมให้พันบ้านโปรใจอะ
นี่ ป้าตอนนี้ขอไม่ใช่หนูตอนอยู่ตรงนี้
เอาเบอร์มากับน้ำหอมหน่อยไม่ต้องเอาจริงๆขายแบบขายน้ำหอมอย่างเดียวนี่
ไม่หนู
ลดไปเลย น้ำหอมอยู่ไหน
มันคันเหรอ
นั่นแหละบีบเดินไปเอา
อาจารย์โทษที
เช่นอยากเกา
มาพันขวดลดให้พันขวด ขายง่ายๆทีเดียวจบ
ยี่ มัน นอนไปเลยจ้ะนอนเลย
เอากลิ่นเจนนี่หรือลิลลี่ กลิ่นเจนนี่ดีกว่า
ไปอยู่ใกล้กันหนู
จาก390ตอนนี้มันมีโปรอยู่199แล้วก็เดี๋ยวพี่จะลดให้แบบว่า
เอาเลย
เฉพาะพันขวดเท่านั้น
น้องเป็นเบบีอยู่ตัวเล็กมาก
ก็เธอมาขอโปรฉันทำไมฉันเพิ่งผ่าตัดมา
อารมณ์เหมือน มากค่ะ ใช่ไหมคะ
อ่ะ
หืม
สต็อก 1,000 ตอนนี้ 199
ใช่ไหม ดู อืม
เอาไปเลย
ขอบคุณน้องคนนี้
กดได้ทันนะ
ก็ลอยเลย
จ้างงานได้
ขายแบบให้ทุกคนซื้อโปรชายใจย่าเลย เอาไป119 บาท
น้องชายย่า
อ่ะ119 บาทใครทันก็ทันกดเลย
น้องชายย่า เดี๋ยวรถชายอยู่ด้วย
เองเขามาบอกให้เขาขายของทำไม
ขายไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว คนเราอ่ะ
เอาพันขวด
หาค่าห้องให้ลูก
จาก390นะ อุ้ยตายแล้วพันแล้วเหรอ
ไม่เลย
จริงปะ
แต่ว่าใส่กล่องมาให้ยูยูนะ อ่ะ ยูใส่
อุ้ยเหลือ 20 ขวดพี่จากพันขวด
โอเคค่ะ
พี่นก
ฮะ
พันขวดหมดเกลี้ยง
ไม่เร็ว
กี่บาทกันแล้ว
พี่ พันขวด เชี่ย เดี๋ยว เหลือกลิ่นลิลลี่
ยิว นาทีเดียวหมดเลย
เอามันแน่นอนอยู่แล้ว
นาทีเดียว 130,000บ้าหรือเปล่าขายของนาทีเดียวแสนกว่าบาท
เอา ส้มเจนด้วย
เอ้ยเดี๋ยวขอขายน้ำหอมลิลลี่ก่อน
ใครอยู่นะ
น้ำหอมลิลลี่มีแค่200ขวดนะพันขวดไม่ได้ ใครทันคือเอาไปเลยแล้วก็เดี๋ยวส้มเจนแล้วก็ชายิว
ในขณะที่พ่อกับแม่กำลังขายของอยู่พี่ก็จุ๊บน้องไปอีก100 รอบ
อ่ะน้ำหอมลิลลี่ให้ถูกกว่าเจนนี่อีก แต่ว่ามีแค่200ขวด
ป้ากำ ใจ
อ่ะจาก390เอาไป111บาทโปรจาย่าที่รักดูขายของนาทีเดียว120,000
คิว ทำไม มามาขึ้น
เจ๊ให้กี่บาทนะ
111ของลิลลี่ไม่เป็นไร
เท่าไหร่นะ
ของลิลลี่111บาท
111 บาท
อ่ะ มีแค่200ขวด แล้วก็เดี๋ยวส้มเจน100บ้านชายู100บ้านพอ
เดี๋ยวเขาจัดสบู่กับบูสเตอร์ให้100ด้วย
ได้
111 บาท
อ่ะ หมดยังหมดแล้วเหรอ
เอาให้หมด
อะไรอ่ะกินลิลลี่หมดแล้วด้วยเหรอ
ก็อย่างนี้
ขึ้นแล้วเหรอ
โอ้ยมี
หมดแล้ว
อืม อืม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 
หิวนมแล้ว
อุ้มเลยอุ้มเลย
อุ้ยกินลิลลี่ก็หมด
ไปแป๊บนึงนะ
ไอ้ป้อนนม
มาเดี๋ยวแม่พาไปเข้าเต้าไหม
แต่ขายของไปก่อนนะเดี๋ยวขึ้นก่อน
โอเค
ไอ้ลูกไปไหน
หมด
ตอนนี้ สบู่3ก้อน 177
เอา ส้มเจน100บ้าน
ป้าน้ำค่ะ
อะไรอ่ะ
น้ำขออีก
บูสเตอร์
พี่200,000 2 นาที 200,000
ไม่เร็ว
โอ้เต็งนั่งดีๆแล้วมันไม่นั่งอ่ะ
เลยเจ็บเปรี้ยวหัวเราะ ไม่ได้เจ็บเพราะเดินเจ็บเพราะหัวนี่แหละ
ถ้าอยากหัวเลย
ให้เดินได้
เอา ส้มเจนพันบ้านอย่าเพิ่งยืนยันนะ อย่าเพิ่งยืนยันเดี๋ยวพี่ให้คูปอง
อยากลงอ่ะอยากลงเล่นก่อน
ตอนนี้ส้มเจนขึ้นอยู่ที่360แล้วก็เดี๋ยวพี่ให้คูปองคนละ60บาทพันคน แล้วก็เอาลูกไปเข้าเต้าแล้วนะ วันนี้วันที่23ใช่ไหม ที่รักทำโปรรอไว้เลย
เนี่ยสบู่3ก้อน100
60บาท
ร้อยไหน111
เตรียมตัว
ร้อยเดียวพอไม่ต้อง111
โอ้
ถูกจัง
โอ้ ลอยเยอะเลยเหรอโคตรเกิน
อ่ะ คูปองจะมาตอนบ่าย 3:25ส้มเจนพันถุงที่จะได้ ส่วนลดคนละ60บาท
ร้อยหนึ่ง
ก็ขายแค่ส้มแล้วตัวเองขายต่อก่อนนะ
นาทีเดียวหมด
น้ำหอมหมดเกลี้ยง
ป้าน้องค่ะ
ค่ะลูก
ย่ากับคุณปู่ไปไหน
เดี๋ยวทำน้ำหอมกินยิวให้
คุณย่ากับคุณปู่ไปตลาดสดค่ะไปซื้อของมาทำกับข้าวให้หลิว
เติมน้ำหอมเจนนี่ให้อีก 200ขวด ระหว่างรอโค้ด ทันก็ทันนะน้ำหอมเจนนี่เติมให้
สบู่เดี๋ยวหลังอันนี้ครับ
เอาอ้วนเนาะ
สบู่3ก้อน100ไม่ต้องห่วง
น้ำหอมเจนนี่เติมให้200ขวด แล้วก็ส้มนะคะได้แค่1,000 คนเท่านั้นเลยที่ได้คูปอง
เคยเห็นเปล่าไลฟ์ขายคาเตียงอ่ะ
วิธีการกดให้ทันคือต้องใส่ตะกร้าไว้แล้วก็ยืนยัน
ไลฟ์ขายคาห้องคลอดอ่ะ
เตงเตรียมโปรแรงๆไว้นะไม่ให้ขายนานนะ
ถูกกว่าสบู่อีก
เชื่อ
เอ้ยถูกกว่าซบน้ำหอมอีก
ใช่ ให้ปูแรงๆไปเลยแล้วให้ขายแป๊บเดียวเพราะเดี๋ยวให้ยูจิให้กินนม
เข้าเต้า
รู้เรื่องไปเลยไม่ต้องมีคูปองไม่ต้องอะไรลดทีเดียวปุ้มมันไปเลยนะ
ตึง อ่ะคูปองส้มเจนเข้าแล้วค่ะขอ1,000 คน
ชายูเดี๋ยวหลังครับตอนนี้
ยืนยันได้เลย
ส้มเจนก่อนแล้วก็สบู่
พี่ว่าต้องเลอะตูดแน่เลยเนี่ย
ทำราคารอแล้ว
ดูก่อนว่าอือ
ตัวเองเ
แต่ว่าตอนนี้เขาไอ้นั้นพี่หิวบ่าย 3แล้ว
อืม
พิ่มตะกร้าสบู่3ก้อนแล้วก็ booster 1หลอดรอไว้ก่อน
เมย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ booster หลอดใหญ่ตัวนี้นะครับเป็น booster บำรุงผิวขาวหลังอาบน้ำ เช้าเย็น
โอเคโอเคแม่เอาข้าวเต้าก่อนดีกว่าเด้งขายไปก่อนนะ
จาก490เอาไป100เดียว
ไป